สวัสดีครับ มาคุยเรื่อง Rocket Lab กันหน่อยดีกว่าครับ บริษัทอวกาศที่ตอนนี้ โอ้โห ร้อนแรงสุดๆ หุ้นนี่พุ่งทะยานแบบไม่เกรงใจใครเลยครับ แต่ก็นั่นแหละ มันก็เลยเกิดคำถามสำคัญขึ้นมาว่า ราคาที่เห็นกันอยู่เนี่ย มันสมเหตุสมผลจริงหรือเปล่า เอาละครับ เรามาหาคำตอบกัน ดูตัวเลขนี้สิครับ 467%ย้ำอีกทีนะครับ 467%นี่คือผลตอบแทนของหุ้น Rocket Lab ในรอบปีที่ผ่านมา คือมันสะท้อนให้เห็นเลยว่า นักลงทุนเนี่ยคาดหวังกับบริษัทนี้ไว้สูงมาก สูงแบบสุดๆ ไปเลย แล้วก็ล่าสุดเลยนะครับ หุ้นเพิ่งจะทำสถิติสูงสุดใหม่ตลอดกาล all time high ที่ 55.18 ดอลลาร์ พอราคาพุ่งขนาดนี้เนี่ย แน่นอนว่าทั้งนักลงทุน ทั้งคนที่ชอบเรื่องอวกาศก็หันมาสนใจกันเพียบเลยครับ แล้วมันก็นำมาสู่คำถามใหญ่ที่เราต้องคุยกันวันนี้ คำถามก็คือ หลังจากที่มันวิ่งขึ้นมาขนาดนี้ ราคานี้มันใช่แล้วจริงๆหรอ นี่แหละครับ คือประเด็นหลักที่เราจะมาเจาะลึกกัน มันคือความขัดแย้งกันระหว่างเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นของบริษัท กับราคาหุ้นที่ดูเหมือนจะวิ่งนำหน้าไปไกลเหลือเกิน โอเค ก่อนจะไปตัดสินใจว่าราคามันแพงไปไหม เราต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมคนถึงตื่นเต้นกับหุ้นตัวนี้กันนักหนา งั้นเรามาเริ่มกันที่ฝั่งของความหวังกันก่อนเลยครับ มาดูซิว่าเรื่องราวฝั่งบวกของบริษัทนี้มันมีอะไรบ้าง คืออย่างนี้นะครับ ความสำเร็จที่เห็นกันอยู่ตอนนี้ของ Rocket Lab เนี่ย มันมาจากจรวดที่ชื่อว่า Electron ซึ่งก็เป็นเหมือนม้างานชั้นดีเลย ปล่อยสำเร็จมาแล้วกว่า 70 ครั้ง แต่นี่มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นครับ เพราะว่าพวกเขากำลังจะมีจรวดรุ่นใหม่ที่ใหญ่กว่า เก่งกว่า เรียกว่าเป็นรุ่นพี่เลยก็ได้ ชื่อว่า Neutron ซึ่งใกล้จะเปิดตัวแล้วด้วย แล้วที่มันน่าตื่นเต้นไปกว่านั้นก็คือ ความเชื่อมั่นที่บริษัทได้รับครับ คือไม่ใช่แค่ใครก็ได้นะ แต่เป็นหน่วยงานใหญ่ ๆ ทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นกองทัพอวกาศสหรัฐ NASA หรือแม้แต่ลูกค้าเอกชนรายใหญ่อย่าง Synspective ที่จองคิวปล่อยจรวดไว้ทีเดียว 21 ครั้ง คือมันบอกชัดเลยครับว่า เฮ้ย บริษัทนี้ไม่ธรรมดาจริง ๆ อีกเรื่องที่น่าสนใจคือความฉลาดทางการเงินของบริษัทครับ คือพอหุ้นราคาสูงขึ้นใช่ไหมครับ พวกเขาก็ใช้จังหวะนี้แหละ ระดมทุนเพิ่มเลย ด้วยวิธีที่เรียกว่า ATM offering กะว่าจะหาเงินเพิ่มอีกตั้ง 750 ล้านดอลลาร์ เพื่อให้บริษัทมีเงินทุนแน่น ๆ พร้อมลุยแผนการเติบโตในอนาคตได้เต็มที่ แล้วก็ไม่ใช่แค่นักลงทุนรายย่อยที่ตื่นเต้นกันนะครับ พวกนักวิเคราะห์มืออาชีพที่ Wall Street เนี่ย ส่วนใหญ่ก็มองบวกเหมือนกันครับ ดูสิครับ ส่วนใหญ่แนะนำให้ซื้อหรือไม่ก็ซื้อเลยนี่แหละครับ ภาพรวมของฝั่งที่เต็มไปด้วยความหวังและอนาคตที่สดใส เอาละครับ นั่นคือเรื่องราวฝั่งที่สวยงาม ฝั่งของความหวัง แต่ว่าเหรียญมันมีสองด้านเสมอใช่ไหมครับ ทีนี้เราลองพลิกมาดูอีกด้านกันบ้าง ด้านของราคาครับ มาดูกันว่าตัวเลขจริง ๆ ที่จับต้องได้เนี่ย มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับราคาหุ้นในตอนนี้ ตัวเลขแรกที่ต้องดูเลย แล้วก็อาจจะต้องกลืนน้ำลายกันนิดนึงคือตัวนี้ครับ ติดลบ 208.5 ล้านดอลลาร์ นี่คือกระแสเงินสดอิสระของบริษัทในรอบปีที่ผ่านมาครับ พูดง่ายๆก็คือ ตอนนี้บริษัทยังเผาเงินอยู่ ยังไม่ทำกำไรนั่นเอง ทีนี้ลองมาดูการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกครับ คืออัตราส่วน price to book หรือ PB ของ Rocket Lab เนี่ยอยู่ที่ 36.9 เท่า ในขณะที่ค่าเฉลี่ยของคู่แข่งอยู่แค่ 9.1 แล้วค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมอยู่ที่ 3.6 เท่านั้นเอง คือมันต่างกันเยอะมากนะครับ มันแปลว่าตลาดให้มูลค่ากับ Rocket Lab สูงกว่าชาวบ้านเขาไปไกลเลย แล้วถ้าเราลองเอาวิธีประเมินมูลค่าแบบคลาสสิกอย่าง DCF หรือ Discounted Cash Flow มาจับดูนะครับ ซึ่งมันคือการคำนวณมูลค่าจากกำไรในอนาคตเนี่ย ผลที่ได้คือ ราคาหุ้นปัจจุบันอาจจะสูงกว่ามูลค่าที่ควรจะเป็นถึง 249%เลยนะครับ โอ้โห นี่มันสะท้อนให้เห็นเลยว่าความคาดหวังที่คนใส่เข้าไปในราคาหุ้นเนี่ย มันมหาศาลขนาดไหน มาถึงตรงนี้เราจะเห็นภาพที่มันขัดกันชัดเจนเลยใช่ไหมครับ ระหว่างความหวังที่ดูสดใสกับราคาที่ดูแพง แต่เดี๋ยวก่อนครับ เรื่องราวมันอาจจะไม่ได้มีแค่นี้ บางทีกุญแจสำคัญที่จะไขปริศนานี้ได้ มันอาจจะซ่อนอยู่ในมุมที่เรายังไม่ได้มองกันก็ได้ คำถามก็คือ แล้วถ้าเกิดว่าการที่เราโฟกัสแต่เรื่องจรวด จรวดแล้วก็จรวดเนี่ย มันทำให้เราพลาดจุดที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้ไปเลยล่ะ นี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนสำคัญในการมอง Rocket Lab ที่อาจจะเปลี่ยนมุมมองของเราไปเลย แล้วนี่อาจจะเป็นประโยคที่ทำให้หลายคนต้องร้อง อ๋อเลยครับ มันมาจากนักลงทุนคนหนึ่งใน Reddit เขาบอกว่าธุรกิจปล่อยจรวดน่ะ มันจะเป็นเกมที่ตัดราคากันโหดและกำไรน้อยตลอดไป จรวดนิวตรอนมันเป็นแค่เครื่องมือทางกลยุทธ์เท่านั้น โห ประโยคนี้คือเปลี่ยนเกมเลยนะครับ มันทำให้เราต้องมองทุกอย่างใหม่หมดเลย ภาพนี้ยิ่งตอกย้ำแนวคิดนั้นเลยครับ ดูสิครับ ตลาดปล่อยจรวดเนี่ยมูลค่าประมาณหมื่นล้านดอลลาร์ มันเป็นแค่เสี้ยวเล็กๆ ของเค้กก้อนใหญ่เท่านั้นเองครับ เพราะว่ารางวัลที่แท้จริง a real prize มันคือตลาดบริการและระบบอวกาศต่างๆ ที่มีมูลค่ามหาศาล 3 แสนล้านดอลลาร์ แถมกำไรก็ดีกว่ากันเยอะเลยด้วย ดังนั้นถ้าจะให้สรุปแผนการของบริษัทจริง ๆ แล้วเนี่ย มันเป็นกลยุทธ์ 3 ขั้นตอนครับ คือ 1. สร้างจรวดที่เชื่อถือได้ขึ้นมาก่อน 2. ใช้จรวดเนี้ยเป็นเครื่องมือไปคว้าสัญญางานด้านระบบอวกาศที่กำไรดีกว่า และสุดท้ายขั้นที่ 3 ก็คือการสร้างเครือข่ายดาวเทียมของตัวเองขึ้นมาเลย นี่แหละครับ คือเกมยาวที่ Rocket Lab กำลังเล่นอยู่ พอเราเข้าใจเกมยาวของเขาแล้ว ทีนี้มันก็พาเรามาถึงบทสรุปของเรื่องนี้ค่ะ ซึ่งก็คือประเด็นขัดแย้งใจกลางที่นักลงทุนทุกคนต้องตัดสินใจด้วยตัวเอง คือเรื่องราวทั้งหมดเนี่ย มันเหมือนกับกำลังเล่าเรื่องของบริษัทสองแห่งที่ต่างกันสุดขั้วเลยครับ บริษัทแรกคือบริษัทปล่อยจรวดที่ยังขาดทุน แต่ราคาหุ้นแพงลิบ กับอีกบริษัทหนึ่งคือบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านโครงสร้างพื้นฐานอวกาศในอนาคต ที่ตอนนี้ยังเป็นแค่ช่วงตั้งไข่ และนี่คือคำถามสุดท้ายที่ทิ้งไว้ให้เราได้ขบคิดกันครับ ว่าสิ่งที่นักลงทุนกำลังซื้ออยู่ตอนนี้ คือบริษัทปล่อยจรวดที่กำไรน้อย แต่ราคาแพง หรือว่ากำลังซื้อบริษัทยักษ์ใหญ่แห่งอุตสาหกรรมอวกาศในอนาคต ในราคาที่วันนี้อาจจะยังเรียกว่าถูกอยู่ก็ได้คำตอบจะเป็นอะไรก็คงขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคนแล้วล่ะครับ